สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับคำสั่งบัตเตอร์คอลในตอนล่าสุด ที่ว่าคำสั่งบัตเตอร์คอลในการทำลายล้างเกาะเนี่ยมันเป็นคำสั่งที่มีผลกระทบต่อกลุ่มหมวกฟางเป็นอย่างมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเอเคได้ถูกทำลายเนี่ยเวก้าพังนั้นจะตายหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าหน้าที่ของกลุ่มหมวกฟางในปัจจุบัน มันคือการพาพวกเวก้าพังหนีไปจากเกาะเกาะนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่เกาะเอเคบริเวณที่เป็นไข่ด้านบน สถานที่ตรงนั้นนั่นคือสมองเวก้าพัง เพราะฉะนั้นต่อให้เวก้าพังนั้นจะไปไหนตอนไหนได้เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดสมองเขานั้นถูกทำลาย มันจะหมายความว่าในตอนนั้นเวก้าพังเขานั้นจะตายไปพร้อมกับเกาะเอเคที่ถูกทำลายหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเวก้าพังนั้นตายจากบัตเตอร์คอนั่นก็จะหมายความว่าภารกิจในการพาตัวเวก้าพังนั้นหนีไปเนี่ย มันก็จะไม่สำเร็จแล้วก็จะล้มเหลวทันทีใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการประกาศบัตเตอร์คอในตอนล่าสุด มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเนื้อหาในภาคเอเคมันกำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายและก็กำลังจะจบลง และการที่บัตเตอร์คอที่มันดูยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย มันถูกประกาศให้เริ่มขึ้นมานั้นก็จะมีหลายประเด็นนะฮะ ที่มันน่าสนใจและก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้น โดยที่ข้อแรกนั่นคือเกาะเอเคมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับโฮโลแกรมที่ไม่สามารถสัมผัสได้ โดยการใช้ความสามารถของโฮโลแกรม มันจะทำให้พวกกระสุนจากปืนใหญ่เนี่ยทะลุผ่านไปแล้วก็ไม่สามารถทำลายเอเคได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นโฮโลแกรมเนี่ย นั่นก็หมายความว่ากระสุนปืนใหญ่ มันไม่สามารถทำลายและก็สัมผัสเกาะเอเคได้เลยนะฮะ แต่ว่าประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าบัตเตอร์คอมันคือการทำลายเกาะทั้งเกาะ รวมถึงพื้นที่เกาะและก็พื้นดินที่อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าต่อให้สิ่งปลูกสร้างที่เอเคนั้นจะไม่ถูกทำลายเนี่ย ยังไงซะพื้นดินและก็พื้นที่เกาะ มันก็ต้องถูกทำลายจากปืนใหญ่พวกนั้นอยู่ดีใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นต่อให้จะเป็นเอเคได้กลายเป็นโฮโลแกรม แต่ว่ายังไงซะพื้นที่เกาะ มันก็ยังสามารถถูกทำลายได้อยู่ดี แต่ว่ามันก็จะมีหนึ่งจุดสังเกตที่น่าสนใจนะฮะ นั่นคือการที่ AK ที่เป็นไข่ที่ลอยอยู่ด้านบนเนี่ย ตรงบริเวณที่เป็นสมองเวก้าพัง มันสามารถเคลื่อนที่และก็เคลื่อนย้ายได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดบริเวณพังเรคคอร์ดนั้นสามารถเคลื่อนย้ายได้เนี่ย ต่อให้เกาะ AK นั้นจะถูกทำลายไป แต่ว่าพังเรคคอร์ดที่เป็นสมองเวก้าพัง มันก็ยังสามารถเคลื่อนย้ายและก็หลบหนีตามเวก้าพังได้อยู่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ก็เลยมีโอกาสสูงมาก ที่หลังจากนี้ถึงแม้ AK นั้นจะถูกทำลายก็ตาม แต่ว่าพังเรคคอร์ดมันก็ยังสามารถหนีแล้วก็ตามเวก้าพัง โดยที่ทำให้เวก้าพังนั้นไม่ตาย จากการทำลายเกาะ AK จากบัตเตอร์คอร์และพวกนี้นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เหตุการณ์บัตเตอร์คอร์ในตอนล่าสุด หนึ่งในวิธีการและการรอดของเวก้าพัง นั่นคือการเคลื่อนย้ายพังเรคคอร์ดไปที่อื่นแล้วก็ทำให้มันเนี่ยกลายเป็นโฮโลแกรมที่ไม่สามารถโจมตีได้ แล้วก็พาสมองของเวก้าพังหนีไปพร้อมกับกลุ่มหมวกฟางและก็เวก้าพังตัวจริงนั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังมีประเด็นที่มันเลวร้ายนะว่าถ้าเกิดพังเรคคอร์ดเนี่ยถ้าเกิดมันไม่สามารถเคลื่อนย้ายแล้วก็ไม่สามารถหลบหนีได้ขึ้นมาแล้วก็ นั่นก็จะหมายความว่าคำสั่งบัตเตอร์คอร์เนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นปัญหากลุ่มหมวกฟางเพราะกลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นต้องรับมือกับซัตเทิลคิสรูและก็บัตเตอร์คอร์พร้อมกันเพราะว่าถ้าเกิดเกาะเอเคได้ถูกทำลายเนี่ยเวก้าพังนั้นก็จะตายแต่บัตเตอร์คอร์ในครั้งนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ว่าบัตเตอร์คอร์เนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งเรื่องราวที่กลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นต้องรับมือแล้วก็ต่อสู้กองเรือขนาดใหญ่ ซึ่งในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นก็มีความสามารถและก็ฝีมือในการรับมือบัตเตอร์คออยู่แล้วนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้แซเทิร์นกับคิซารุและก็ศัตรูบริเวณเกาะเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายคนจะทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยต้องคอยรับมือกับคนพวกนั้นและในตอนนี้บริเวณนอกเกาะเนี่ยมันก็จะไม่มีใครคอยรับมือบัตเตอร์คอสักคน แต่ว่าการที่ในตอนนี้ลูฟี่นั้นหายตัวไปเนี่ยเขานั้นจะเป็นคนจัดการกองเรือแล้วก็บัตเตอร์คอพวกนั้นหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้แซเทิร์นกับคิซารุพวกเขานั้นก็อยู่ที่ใจกลางเกาะแต่ว่ายังไงซาลูฟี่ที่มีความสามารถถึงนิกาเขานั้นก็ต้องคอยต่อสู้กับแซเทิร์นและก็คิซารุที่ฟื้นกลับขึ้นมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นหนึ่งเรื่องราวที่น่าคิดเนี่ยนั่นคือจะมีกองเสริมที่มาช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางหรือไม่ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าบัตเตอร์คอเนี่ยนั่นคือกองเรือขนาดใหญ่ที่นำด้วยพลเรือเอกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงกองเรือขนาดใหญ่เนี่ยกลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะมีกองเรือขนาดใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่กลุ่มหมวกฟางในตอนนี้นั้นต้องปะทะกองเรือขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เลยมีโอกาสสูงมากที่กองเรือกลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นจะได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อรับมือกับบัตเตอร์คอที่เป็นกองเรือขนาดใหญ่ของรัฐบาลโลก เพราะฉะนั้นในภาค AK ที่ต้องรับมือกับบัตเตอร์คอเนี่ยมันก็เลยน่าคิดนะว่ากองเรือกลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นจะปรากฏตัวขึ้นมาเป็นกองหนุนแล้วก็ได้เข้าร่วมศึกการต่อสู้ในภาค AK หรือเปล่า โดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดกองเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อจัดการบัตเตอร์คอเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่มันพีคแล้วก็เซอร์ไพรส์มากในภาค AK นั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ